皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เองวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะคะทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราไปเจอ Datapack ตัวหนึ่งมานะคะที่เราสามารถทำให้ชาวบ้านหรือ Villager ในเกมนะคะเชื่องหรือก็คือสามารถทำให้พวกมันเนี่ยช่วยจบเกมได้นั่นเองจบเกมนี้ไม่ได้หมายถึงออกเกมให้นะคะหมายถึงว่าตีมังกรอะไรเงี้ยทุกคนนะก็ อาจจะมีเสียงแหบขออภัยนะทุกคนคือจริงๆป่วยมานานแล้วแล้วก็คิดว่าจะหายแล้วแต่ก็ยังมีขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ <coughs> นั่นแหละก็จริงๆที่หายไปนานก็คือเสียงไม่สามารถอัดคลิปได้นะคะทุกคนนะ ก็โอเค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 มา อย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวนะเอาล่ะคือเราต้องตามหา ชาวบ้านนั่นเองทุกคนทับ locate ก่อนเลยนะคะเป็น locate structure village นะคะเอาเป็น village แถวไหนแถวนี้แล้วกันนี่ อยู่ไม่ไกล500กว่าบล็อกเองเอาล่ะว่ามาถึงแล้วนะคะก็ เสียงอะไรนะโอเคก็โอ้ยแหลก <laughs> ก็ให้เรานะคะโยนให้เราปานะคะEmerald ไปนะคะใส่ villager ทุกคนซึ่งต้องปาให้โดน น้องก็จะเปลี่ยนนะคะเป็น villager ที่เชื่องแล้ว What เฮ้ยนี่เราไม่ได้สั่งทุกคนเราไม่ได้สั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันไปตี Oh my gosh คือมัน <laughs> มาตี iron golem ให้ใช่ไหมโอ้ว้าว amazing ว้าวเฮ้ยอย่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปตีทุกคนทำไมอะโอ้โหแล้วดู iron golem ทุกคนไม่ใช่ดู villager คือเขาแบบสายลุยมาก ไงต่อไงต่อเห็นว่ากด shift มันจะ warp มาให้ไม่ใช่หรอหรือว่าอยู่ใกล้เกินวะเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเรา ลองไปให้พวก iron ไม่ใช่ iron golem อีกแล้ว villager ชาวบ้านเนี่ยลองให้ชาวบ้านตัดไม้กันดูนะคะซึ่ง ก่อนอื่นเราต้องหาต้นไม้ให้ชาวบ้านตัดก่อนแต่ที่นี่ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยครับ Oh my gosh เอาล่ะสมมติเป็นตรงนี้อ่ะ เห็นว่ากด shift อ่ะต้องอยู่ในโหมดนี้หรอเห็นว่ากด shift เนี่ยสามารถเรียกชาวบ้านมาหาได้ ไหนวะไหนวะสวัสดีมันเดินตามเราวันเนี้ยนี่คือเดินตามเราหรือเปล่าเนี่ยทุกคน Hello guys Hello น้องทำไมไม่ตามมาเอา งง โอเค ช่างมันมาเอาเป็นว่าสมมุติว่า iron golem ละ villager มา villager เราเสกมานะคะเราก็ ตรงนี้เลยแล้วกันเอ้ยหนีไปไหนโอเคมาเราสามารถสั่งให้ตัดไม้ได้ใช่ไหมทำไมใส่หัววะเอา ใส่หัวทุกคนเฮ้ยมาแล้วเดินมาแล้ว คืออะไรคืออะไรไม้น้อยไหมหรอ คืออะไร เฮ้ยเอ้ยเดินมาเดินมาเดินมาทุกคนมันเดินมา แล้วไงต่อ เนี่ยทำไมใส่หัวน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเราไปหา ไม้โอเคเจอแล้วเจอแล้วเอาละยาฮู ไม่เห็นมาเลย เฮ้ยหรือว่าเราผิดพลาดตรงไหนวะ นี่อันหนึ่งนะ โอเคอันนี้นี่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 เห็นไหม เอา ไม่ได้จะให้ข้ามหมูจะให้ตัดไม้นี่เราไม่ตัดให้หรอ หรือว่ามันต้องใช้คำสั่งอะไรวะเนี่ยมันเดินตามหาอะไรอ่ะ ก็ reload แล้วแล้วไงต่ออ๋อไม่ได้ reload โอ้พี่น้อง โอ้โอ เคตัดไม้เร็วตัดไม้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  ตัดไม้ดิผมมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ตัดไม้ให้ เอาลุมประชุมมันเองเฉย มาแล้วมาแล้ว ตัดไม้ดิ wait what เกิดอะไรขึ้น หรือเราต้อง มันจะมีสูตร craft อะไรหรือเปล่า เอ้ามันมีสูตร craft มานะคะทุกคนแต่ว่าเราทำไมมันถึงไม่ตัดไม้ให้เราอ่ะ <coughs> เดี๋ยวเนี่ย ตัดเองเฉยเลย เอ้า ไหนไม่เห็นช่วยตัดไม้เลยอ่ะก็นี่ไม้ไง อ๋อนี่ไงตัดแล้วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว อ๋อที่มารุมประชุมกันนี่คือตัดไม้ <laughs> โอเคคือ ตอนตัดไม้แล้วนะคะเราก็จะได้เป็นอันนี้มาเป็น wood chunk นั่นเอง wood chunk เนี่ย ได้จากการตัดไม้นะคะก็คือได้จากการที่ ชาวบ้านของเราเนี่ยไปตัดไม้ให้นั่นเองทุกคนแต่ว่าอันแรกที่เราได้มาจากการตัดเองนะคะต่อไปจะได้เป็นไม้โทเค็นคือไม้โทเค็นเนี่ยเราต้อง craft เองนะคะเหมือนเป็นการเรียนรู้ใหม่ให้พวก ชาวบ้านของเรา ลงเหมืองได้ ขุดหินให้เราได้ ใช่เอาละ เราต้อง craft ของกันก่อน ก่อนอื่นเลยทำอะไรบ้างนะที่ขุดใช่ไหม4อันวะ หนึ่ง 4อันแล้วก็อะไรต่อ4อันแล้วค่ะแล้วก็เป็นไม้ อย่างนี้ โอเคแล้วก็เป็นที่ขุด4อันอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็น wood chunk ตรงกลางก็จะได้เป็นไม้ก็ไม่ทันทำอะไรเลย อ๋อเหมือนกับถ้าไปถือมันนะคะมันก็จะแบบ เรียนรู้ให้นะก็ น้องวิลเลเจอร์ของเราเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว แล้วยังไงต่อ ว้ายตกใจโอ้ยอะไร อะไร อะไร ยังไม่ได้สั่งอะไรเลยทุกคนยังไม่ได้สั่งให้คุณเลย เดี๋ยวตกใจตกใจอ่ะทำที่ขุดไว้ก่อน ทำทำไมไม่รู้เหมือนกันทุกคนอ่ะขุดไปโอ้กดชิปนะคะเราต้องสั่งกดเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ หรอวะ ดูก่อนเผื่อมีสูตรข้ามไหมลืม ใจเย็นๆเด้อ เอาละ ต้องใจเย็น ต่อไปนะคะก็น่าจะมีสูตรคราฟใหม่ใช่ไหมนี่ไง My Token Iron คือยังไงเอ่ยว้าว เราสามารถเรียกให้ไปตัดไม้ใหม่ได้ไหม เราอยากได้ไม้มากเลยตอนนี้นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันลงขุดเหมืองไม่เหรอวะ ถ้าเราอยากให้มันตัดไม้ทำไง เดี๋ยวกลับมาตัดไม้ก่อนลูก เอ้า คือถ้าอยากให้ตัดไม้คือทำอะไรไม่ได้หรอ แรงมาก อะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช้ยากหรือเราที่ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยเราก็ให้น้องขุดแถวๆนี้นะคะ เราก็จะได้ไม้มาเหมือนกัน ก็เจ๋ง ตัดไม้มา ตัดไม้มา ได้อยู่แหละทุกคนเราว่านะ หมายถึงไม้ในตัวได้อยู่แหละนะ <laughs> โอเค ต่อไป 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 ต่อไปเนี่ย เราต้อง craft เป็น ที่ขุดหินนะคะ นี่ ที่ขุดหิน คือทำหน้าตาอย่างนี้เลย ที่ขุดหิน ที่ขุดหิน4อัน อ้าว มีเต็มเลยนี่หว่า 2 3 4 โอเค ได้มาแล้ว โอ้โห ที่เต็ม เอ๊ยยังไงวะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห ต้องได้ stone chunk ก่อนทุกคน ได้จากการที่ให้ villager นะคะ ไปขุดหิน โอ้ my god ของมันเต็มตัวอย่างตอนเนี้ย แล้วปล่อยเวลาเป็นตอนเช้านะทุกคน เพื่อความ what เพื่อความมองเห็นได้ยังไงได้ ได้แล้ว เอ้า ได้แล้วของเต็มตัวมันก็เลยหายหมดเลย โอ้โห ขุดไปเรื่อยๆลูก ไปอีก ไปอีก โอ้ย น้ำ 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 ไม่หวั่นด้วยนะ ไม่หวั่นด้วย นี่ไง ได้แล้วทุกคนเนี่ย stone chunk ใช่ไหม ใช่ โอเค ต่อไป เสกตัวคราฟเถอะ ไว้ตรงกลาง น่าทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยน รอบๆให้เป็น หินนั่นเอง ได้แล้ว จึ๊บ mining iron what ทางนี้ดีกว่า เราเปลี่ยนทางดีกว่า เฮ้ย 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 คือน้องจะขุดแร่ให้ทุกคน ก่อนหน้านี้มาแต่หินใช่ไหม แต่นี้คือมีพวกแร่ ให้ คือจะขุดแร่ให้เว้ย ดูดิ โอ้ แหลก แหลก โอ้โห โคตรแหลก แหลกนิดนึงทุกคน คือ จะขุดแร่ให้นะคะ ก่อนหน้านี้คือมันจะขุดให้แต่หินนั่นเอง ก็อันนี้มันขุดแร่ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ iron chunk มา แสดงว่ามีสูตร craft สิ่งต่อไป ก็คือ diamond นั่นเอง โอ โอ <laughs> คืออะไรกันนะ แล้ว เอ้า ถ้าจากการที่ให้ villager ขุดเพชรเหรอ งั้นแสดงว่าเราต้องทำเหล็กก่อนสินะ ถ้าทำเหล็กก่อนก็ต้อง มีวิธีการเหมือนเดิมแน่เลย คิดว่านะทุกคน เราไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่มืดมากว่ะ โอ๊ย อย่า อย่า โอเค แสดงว่าเราต้องเผาเหล็ก อ่ะ สมมุติว่าเราเผาเหล็กเรียบร้อยแล้ว อี เสกมาเลยนะ เสกมาเลยนะ เสกเลยแล้วกันทุกคน ไม่ได้มีปัญหาอะไร มา ข้างนอกน่าจะเป็นเหล็กนะ คิดว่า น่าจะอย่างนี้ ไม่ใช่หรอ ต่อไปคือเพชรเลยเหรอ แล้วฉันจะเอาเพชรมาจากไหนล่ะ แล้วเหล็กให้มาทำไมล่ะ ไม่คือให้เหล็กมาทำไมก่อน ขุดไป ลงไปลึกๆลูก ไปอีกไปอีกโอ้มันไม่ขุดลงให้อะ ทำไมมันขุดไปแนวนี้วะ เอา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  เอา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 โอ้โหกว่าจะถึง ชาตินี้ฉันจะได้เจอเพชรใหม่ คือเราต้องขุดลงให้นางก่อนอะ น่ะน่ะน่ะ เครียด แหลกอ๋อไม่ขุดอันนี้ให้ด้วย เอ้าขุดนี่หว่า มันแหลกกับอะไรรู้ไหม แหลกกับบล็อกเนี่ย ทุกคน คือบล็อกมันเยอะมาก ถ้าไม่หาเองก็ไม่ได้เลยนะ เฮ้ยไม่เจอจริงดิ ถ้าเราเอาเพชรมาเองอะ หมายถึงว่าถ้าเราเสกเพชรขึ้นมาเอง Diamond เอ้า ซื้อได้ ซื้อได้ เอ้า ไม่บอก แม่ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ยังไม่หยุด <laughs> ยังไม่หยุดอีก โอเคมา ยังไงนะ เพชร โอ้โห มันเริ่มแหลกแล้วทุกคน ด้านล่างนี่มันอันตราย เอาละ เรียนรู้สิ่งใหม่ อะไรอ่ะ โอ้ เหมือนจะยิ่งคัดกรองมากขึ้น คัดกรองแร่มากขึ้นทุกคน จากตอนแรกที่ drop ทุกอย่างเลยนะฮะ จนเริ่ม drop แค่แร่ <gasps> เพชร โอ้ย มหาศาล โอ้โห เยอะมาก โอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะ แถวนี้โคตรเยอะ เดี๋ยว กลับมาตรงนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ โอ้ แหลกด้วย โอเคมา ต่อไป โอ้ย ฉันไม่เคย เล่น Datapack ที่มันทรมานขนาดนี้ป่ะ ต่อไป อะไรอะ Recruiter Token เราไม่มั่นใจความหมาย เราไม่รู้ความหมายอะ ใช้เป็นอย่างนี้หรอ ต้องใช้บล็อกเหล็กค่ะทุกคน เอา Diamond Chunk เหมือนกันเหรอ What สรุปคือ ไอตัวเหล็กนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยวะ เฮ้ย หรือว่าทำไปแล้ววะแต่เราลืม ช่างมันเถอะ เจน อะไรต่อ What is that ฮะ คืออะไรอ่ะ เพชรโคตรเยอะเลยนะ ขั้นนี้ทำอะไรได้ปะ ถ้าขั้นนี้ทำอะไรได้ ขั้นนี้ไม่ทำอะไรได้ทุกคน มีสูตรคราฟต่อไหม มี Warrior เหรอ มันไม่ได้บอกแล้วนะคะว่าอะไรมันทำอะไรได้หลังๆอ่ะ Warrior นี่ทำยากพอสมควรเลย โอ้นี่ไงได้ใช้ไอรอนแล้ว โอ้โห มันทำไมมันสลับไปสลับมางงๆนะทุกคนนะ ใช่ปะ อย่างวะเนี่ย Diamond Sword โอ้โห ของก็เต็มตัว Warrior ทำยากดิ จิบจิบอย่างนี้ แล้วก็ นี่ แล้วก็ เย็นๆ ได้แล้ว เดี๋ยว โอ้โห ก็คือเพิ่มดาบให้กับเพิ่มดาบให้กับ NPC ด้วยทุกคน คือมันยิ่งล้ำลึก โอ้โห ยิ่งเท่ ดูดู แล้วได้เพชรโคตรเยอะนะ เอาจริงๆนะ เว้ยแต่เอาจริงมันสะดวกมากเลยนะทุกคน ถ้าเล่นถึงขั้นนี้อ่ะ โอ้โห ถ้าเกมฉัน crash จะไม่ งงเลยเนี่ย เออ เออ โอเค ขั้นต่อไป รีบไปดีกว่าทุกคน ขั้นต่อไปคืออะไรอะไรอ่ะ Portal Hacker What อุ้ยทำไมมันมีเยอะจังวะ เดี๋ยวโคตรเยอะเลย โอ้โห Portal Hacker เราเสกไม่ได้หรอ เราว่าเราเสกได้วะเอ้าเสกไม่ได้ด้วย Oh my god เอาละ อุ๊ย กล่องอะไรอ่ะ อ๋อ เอาละทุกคน มา again again ต้องใช้ lapis lazuli นะคะ เป็นบล็อก เออ ง่ายกว่าเยอะ คือตะกี้มันมีบางอย่างที่เรายังจำเป็นต้องใช้ไงทุกคน เราเลยไม่ทิ้งนะ ใช้ diamond ใช้เรา มันเสกได้ไม่เป็นไรวะอีอี แล้วก็อะไรแล้ววะ Ender Pearl yeah จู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 ปุ๊บ เฮ้ย อ่านไม่ทัน โคตรเร็ว อะไรอ่ะ คือไงอ่ะ คืออะไรอ่ะเนี่ย มัน portal ยังไงวะ สงสัย อะไรวะ มีขั้นต่อไปไหม เฮ้ย หมดแล้ว โอ้ขั้นสุดท้าย portal นี่ เดี๋ยวนะ ถ้าตามที่เห็นเขาเขียนมานะทุกคน ก็คือมันจะเสกอันนั้นให้ไม่ใช่หรอวะ เป็น ประตู portal ไป The End นะทุกคนนะ แต่นะขอไปดูเพิ่มแป๊บหนึ่ง เหมือนเขาจะเปลี่ยนให้ด้านใต้เราเป็น stronghold นะคะทุกคน แต่ว่า ที่ไหนคือที่ที่ เราสร้างมันขึ้นมาวะตะกี้ ที่ไหนคือที่ที่เราสร้างโทเค็นเมื่อกี้ขึ้นมาทุกคน นั่นเดะ รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนด้านใต้ ที่ที่เราสร้างโทเค็นอะ เป็น stronghold แต่เราจำไม่ได้ว่าที่ไหน โอ้โห นั่นแหละ นั่นแหละครับ ที่ไหนคือที่ล่าสุดที่เราอยู่วะ หุยตรงนี้มีของ วาย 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 ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ โอ้ย ไปทำลายฟาร์ม Warden Warden งง ทำไมบ้านฉันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเราน่าจะพลาดตรงเมื่อกี้นะ พลาดจริงๆ เพราะว่า ทำใหม่ได้ไหมอ่ะ มันมี stronghold หลายที่ได้ด้วยเหรอวะ อ๋อได้นี่ มันก็ได้นะ หรือว่าว้าไปเลย มันสามารถ ช่วยเราฆ่ามังกรได้ไหมน่าจะช่วยได้ทุกคน เออ งั้นเราไม่สนโทเค็นในสุดท้ายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรา ต้องการที่จะว้ายโอ้โห ตกใจอะไรเนี่ย คือต้องการที่จะพา NPC ของเราเนี่ย ไปฆ่ามังกรนะคะ เอ้า เดี๋ยว ไปไม่ได้ ชิบหาย คือเราต้องยืนตรงนี้เลย โอเค ช็อต feel มาก แจน ว้ามาไหมเนี่ย ฮัลโหล ลูกน้องไม่มาด้วย เอาลูกน้องไม่มาด้วย งั้นไม่เป็นไรทุกคนมา เสกใหม่ตรงนี้แหละ Villager กับ อ๋อนี่ไง Villager กับ Emerald โอ้ยอะไร เฮ้ย ใจเย็นนะ โอเค ตึ๊บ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 เดี๋ยวตอนนี้มันทำอะไรอยู่เนี่ย เอาละ ถ้าสมมติว่าเรา กดชิปให้มันขึ้นมาตรงเนี้ย ไหนวะ เอาน้องไม่เห็นช่วยเลย หรือค้างมาแล้วเนี่ย <laughs> ดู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  เดี๋ยว แล้วว่า คือ เสกมาเพื่อให้มาบินเหรอ ไม่เห็นมีดาบถือด้วยแล้วว่าเรามั่วตั้งแต่นู้นแล้วว่ะ แต่ก็ไม่นี่ ไม่งั้นมันไม่ทุบให้หรอกใช่ไหม งง งงไม่หมดแนว ไม่มีดาบเลยเห็นไหม โอ้ my gosh มันแหลก เซิร์ฟมันแหลกไปเร็ว โอเค ทุกคนก็ ความจริงก็ถือว่า พวก ชาวบ้านพวกนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์ให้พอสมควร แต่บางทีก็อย่าเลย เพราะว่า ถ้าเครื่องไม่ไหวนะคะ ตู้มแน่นอน ทุกคน คือต่อให้เครื่องดีขนาดไหนมันก็แหลกอะทุกคน ดูจำนวนบล็อกที่มันขุดให้ ดูถ้ามีโคตรเยอะนะแบบ ตาย แล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันตีมังกรเหมือนกันนะ แต่มันเอาจริงก็ช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นในระดับหนึ่ง มากๆเลยแหละ เพราะมันขุดแร่อะไรให้แบบชิวๆอะเนาะ แล้วก็ตี monster ข้างๆให้นะคะ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ ป๊าปุย